ทักทายยามเย็นพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ดิ มีเวลาขึ้นไลฟ์ยามใดก็ขึ้นไลฟ์ไป มะเขือเทศ <laughs> ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มาเล็มเก็บหมากปลายมัน แต่ก็ยังหมากงามงาม หมากงามสดใส มาเก็บด้วยกันเด้อจ้า สวยงาม งามอีหลี <coughs> ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนอยู่บ่ทางใดกะ สีสดสวย เก็บเอาหน่วยมันแดงๆ ซะก่อน ลูกแดงๆ ลูกมันบ่แดงเฮาก็บ่เก็บ เอ้า หลุดมือละ หลุดก็เก็บเอาได้หมากงามงาม พันธุ์เชอร์รี่